เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังเหลือตั้ง เจ็ดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตาม ฉะนั้นแล้วฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามให้ด้วยแล้วครับผม และอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยเลยนั่นเอง ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน support นะครับผมโอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับซีรีส์กากไปเทพ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ เอ่อ ก่อนสอบเนี่ยผมน่าจะทำ อี พี ที่สิบเอ็ดป่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ อืม ใช่ไหมหรือ อี พี ที่สิบนี่แหละ อ่ะ งั้น อี พี นี้ก็น่าจะประมาณ อี พี ที่สิบเอ็ดนะท่านผู้ชม น่าจะใช่ โอเค ผมเช็คกันมาละ โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็อยู่กับกากไปเทพซีรีส์นะครับผม อี พี ที่สิบเอ็ดนั่นเองกับการหาของของเราต่อนั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยมากับการที่เป็นร้อนในเลยซึ่งโคตรจะเจ็บปากเลยถ้าพูดไม่ชัดหรือว่าพูดอะไรเนี่ยติดๆขัดๆเนี่ยขออภัยด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเจ็บปากมากเพราะว่าเป็นร้อนในนั่นเอง แล้วก็ขอบอกไว้กับท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะผมว่าตั้งแต่ผมทำซีรีส์กากไปเทพเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนจะชอบกันมากเลยเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับผมเนี่ยกดกระดิ่งด้วยนะ โอเคแล้วท่านผู้ชมก็ต้องขอขอบคุณด้วยเลยนั่นเองนะเราเดินทางมาจนถึง อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วนั่นเอง เฟี้ยวมากโอเคท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นะผมได้เข้ามาในเซิร์ฟของ เอฟ ซี นะผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้นะผม on มาได้แค่แป๊บหนึ่งนะเราจะมาดูกันนะผมว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยเอ๊ะมัน bug เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีด่านอะไรให้เราทำของบ้าง ในเซิร์ฟนี้เหมือนจะยังไม่มีด่านนะเพราะว่าด่านไอ้รังสีอันนี้เนี่ยผมเนี่ยเคยทำไปแล้วนั่นเองนะไอ้ด่านรังสีนี้ก็คือจะเป็นการเอาไอพ่นนั่นเองก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ปกตินะท่านผู้ชมก็เซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่มีอะไรเลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ปกติหาเซิร์ฟที่มันมีด่านที่ไว้ให้เราทำ quest นั่นเองนะท่านผู้ชมให้ไม่ใช่เราทำ quest ดิไว้ให้เราหาของเองท่านผู้ชมบ้างเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาของกันดีกว่าท่านผู้ชมไปไปเซิร์ฟปกติกันโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาในเซิร์ฟปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยมีด่านให้ผมหาของเองก็ก่อนอื่นเลยเราก็จะเสกสิ่งที่เราใช้หาของไว้เลย โอเคขึ้นไปนั่งกันปึ๊บกดเริ่มปึ๊บก็ด่านที่ไว้หาของในเซิร์ฟเวอร์นี้นะผมจะมี ด่านที่มันเป็นไว้ต่อสู้แล้วก็ด่านที่ไว้เอาบล็อกไอ้นี้นะผมบล็อกเรืองแสงนะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเอาตรงด่านที่มันเป็นบล็อกเรืองแสงเลยนะท่านผู้ชม บล็อกเรืองแสงอ่ะด่านนี้ นี่ท่านผู้ชมสำหรับทางด้านของด่านคาวบอยเนี่ยจะมีบล็อกเรืองแสงให้เราไปเอานั่นเองก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการไปเอาเจ้าบล็อกเรืองแสงเลยนั่นเองท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะจอดไว้ตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวเราต้องต้องไปด่านต่อไปอีกนะท่านผู้ชม อาชึบอาชึบอาชึบโอเคก็สำหรับบล็อกเรืองแสงเนี่ยจะอยู่ในด่านคาวบอยนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่
Okay.
เก็บกล่องเลยละกันฟึบได้บล็อกเรืองแสงมาอยู่ที่สามสิบอันนี้ก็จะเป็นบล็อกนีออนนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่ฟึบ โอเคไปท่านผู้ชมต่อไปเราเนี่ยจะไปทำด่านนี้กันท่านผู้ชมนี่ด่านตรงนี้เลย นี่นี่นี่ ด่านที่เราต้องสู้นะท่านผู้ชมอุ้ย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  ท่านผู้ชม เออท่านผู้ชมผมลืมไปผมไม่ได้เตรียมปืนใหญ่มาในการยิงนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวขออนุญาต reset ตัวก่อนแล้วกันเมื่อกี้เหมือนมีคนจอยสีผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดปิดการจอยก่อนนะผมเพราะว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนจอยเนี่ยมันค่อนข้างจะรบกวนเวลาอัดคลิปนะท่านผู้ชม ขออนุญาตปิดจอยแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะทำการไปด่านนั้นไปด่านเมื่อกี้ใหม่เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอาทางด้านของปืนใหญ่ไปด้วย โอเค โอเคผมเอาปืนใหญ่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลย โอเคท่านผู้ชมเราจะไปที่ด่านเดิมนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ basic แล้วท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยที่เล่นเกมนี้แล้วเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะไอ้พวกด่านพวกนี้นะปึ๊บโอเค เอาเป็นประตูไหนเดียประตูนี้ เฮ้ยท่านผู้ชมยิงไม่โดนยิงโดนตัวเองเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวรอรอรอใหม่รอใหม่นะอันนี้เราต้องขับหลบระเบิดก่อนฟืบนี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล โอเค โดนโอเคท่านผู้ชมแค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟิวปึ๊บ โอเคท่านผู้ชม เราเนี่ยจะสู้กับพวกนี้กันนะโอเคซึ่งก็ ยากไหมก็ไม่ค่อยยากนะแต่ว่าก็ตายตลอดนะถึงจะบอกว่าไม่ค่อยยากก็เหอะแต่ก็ตายตลอดนะท่านผู้ชมมา เราจะมา let's fight กันเลยดีกว่าโอ้โหเจอแต่ไอ้พวกนี้มาดิมาดิ มาดิครับชึบอืมอืม ชึบชึบชึบผมโคตรเกลียดเลยท่านผู้ชมไอ้ตัวดาบเนี่ย ชึบชึบชึบ แล้วก็เวลาที่เราฆ่าพวกมันเนี่ยเราจะได้ตังค์ด้วยนั่นเองนะเผื่อคนไหนไม่รู้นะท่านผู้ชม นี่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  นี่ เราก็จะได้ตังค์ด้วยนั่นเองแต่ว่าเราก็จะเจ็บด้วยนั่นเองผมไม่มั่นใจว่ามันมีวิธีบั๊กตีให้มันไม่เจ็บหรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องหาตัวธนูนะท่านผู้ชมเราเนี่ยจะต้องรีบฆ่าตัวธนูเลยผมว่าตัวธนูเนี่ยถ้าฆ่าได้เนี่ยจะค่อนข้างสบายนะ ไอตัวธนูอยู่นั่น ชึบชึบเดี๋ยวผมขออนุญาตฆ่าตัวธนูดิ ถ้าถ้าเราฆ่าตัวธนูได้เดี๋ยวจะโคตรสบายนะท่านผู้ชม โอเค นี่นี่นี่ นี่ท่านผู้ชมเราแค่เดินไปเรื่อยเราก็กดยิงไปเรื่อยนะท่านผู้ชม ผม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 ชอบตรงนี้แหละถ้าเกิดว่าเราได้ตัวธนูมันเราจะ easy มากนี่ยิงไปเรื่อย ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยจัดการตัวดาบก่อนนะตอนนี้เพราะตัวดาบเนี่ยค่อนข้างโหดนะ นี่ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย ชิลมากทุกคนปึ๊บ ปึ๊บ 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 มันต้องยิงประมาณ สามถึงสี่ นัดนะท่านผู้ชมถึงไอ้มอนพวกนี้จะตายนะ
Okay.
โอเคท่านผู้ชมเหลือแต่ตัวธนูแล้วใช่ปะถ้าเหลือแต่ตัวธนูเนี่ยจะไม่ยากนะเพราะตัวธนูเนี่ยเราวิ่งไปฟันได้เลยนั่นเองเพราะว่าเวลามันยิงเนี่ยมันจะค่อนข้างช้าเนี่ยพอมันยิงเสร็จปุ๊บเราก็ตีได้เลย นี่ปุ๊บ เราสังเกตก่อนนะเราให้มันยิงก่อนถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ยิงเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีมันนะให้มันยิงก่อน เนี่ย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 พอมันยิงปุ๊บเราก็ตีปุ๊บนี่ โอเคผมก็ถือว่าค่อนข้างเจ็บอยู่แล้วทุกคนเฮ้ยทุกคนมีมีเพื่อนมาช่วยโอเค นายนายช่วยเราด้วย ช่วยกันสู้ โอเคได้นายมาช่วยเราสู้เลย โอเคท่านผู้ชมเจอเจ้าพ่อมดยิงก่อนเลยแล้วกันโอ้เจ็บมาก เดี๋ยวขออนุญาตยิงเจ้าพ่อมดก่อน ชึบ ชึบ ไม่โดนเลยว่ะท่านผู้ชม ยิงพ่อมด พ่อมดเหรอ พ่อมดเหรอ นี่ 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 โอเค ยิงพ่อมดก่อนนะทุกคน พ่อมดเนี่ยมันตีค่อนข้างแรงนะ สำหรับครับ พ่อมดตายจะง่ายมาก โอเค สวย โอเค ผมได้คาถามาแล้วทุกคน ทุกคนมันมีมอนติด มันมีมอนติดตรงไอ้เก้าอี้ผม อุ้ย เดี๋ยวหลบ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  ยิง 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 มาดิ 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 นี่ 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 เป็นไง easy ทุกคน อันนี้ก็น่าจะจำกัดหมดละ เอ้ยกำจัดสิ โอเค ผมได้คาถามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรารอประตูเปิดต่อแล้วทุกคน อ๋อ คนนี้ก็เป็น เอฟ ซี ผมนะ โอเคแล้วผมก็ยินดีด้วยนะ <laughs> ได้ออกคลิปด้วย โอเค มาอุ้ยเยอะมากรอบนี้ ไม่เป็นไร เวนมอน ตีโดนกี่คนวะเนี่ย เฮ้ยทุกคน ผมกลัวตายมากด่านนี้ โอ้ชุบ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 เฮ้ยทุกคน ผมต้องกระโดดออกแยก ผมต้องไปสู้ที่อื่น ทุกคนดูดิ ตัวผมมันมีแต่ลูกธนูปักตัวเลย อุ้ย โอ้ย ตรงนี้เจ็บมาก โอเค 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 สวย โอเค ปึ๊บ โอเค เอ้ย อย่าแพ้ โอเค ทุกคน ผมกลัวตายมาก นี่ นี่ สวย ทุกคนเราห้ามตายนะ ผมจะพยายามไม่ตายทุกคน คาถาเวท คาถาเวทนี่มันจะไม่ได้โดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันแบบ มันสุ่มๆโดนนั่นเองนะ นี่ยิงยิง ยิง ยิง ยิงเลยละกัน เป็นคนชึบ โอเค สวย เดี๋ยวเราไปจัดการพวกนั้นต่อ ชึบ ก็ไม่ยากนะทุกคนดูดิ เห็นปะจากตอนแรกที่มันเหมือนยากอะตอนแรกแบบตัวผมเนี่ยลูกธนูปักเต็มตัวเลยตอนนี้ดูดิ โอ้โห รอดละ ไปชึบ เล่นลิ้นหรอ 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 แต่ตัวพ่อมดแรงมากนะทุกคน ถ้าเกิดว่ามันได้ยิงโดนอะโคตรแรงเลย อันนี้ผมไม่ให้มันตีผมนะ ไอตัวดาบก็ตีแรงเหมือนกัน เราผมก็ไม่ค่อยอยากให้มันตีผมเท่าไหร่ ชึบ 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 โอเค สวย เหลือตรงไหนอีกไหม ก็เหลือแค่ตรงนี้นะทุกคน เฮ้ย เอาตัวธนูอยู่ตรงนี้ ยิงมันก่อนแล้วกัน โอเค โอเค สวยทุกคน ต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นด่านสุดท้ายนะ เราแค่วิ่งเข้าไปในประตูนี้เพื่อไปเก็บกล่องอย่างเดียวเลยมั้ง ถ้าเกิดว่าเป็นอันสุดท้ายนะ แต่ประตู เอ้ย ประตูเปิดแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นอันสุดท้าย โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งบุกลุยไปเลยนะทุกคน บุกลุยไปเลย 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 ต้องเก็บแค่กล่อง เก็บแค่กล่อง เก็บแค่กล่อง เรียบร้อย เก็บกล่องได้เป็นที่เรียบร้อยทุกคน แค่นี้ก็คือภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว มัน มันตั้งใจให้เรามาเก็บแค่กล่องนะทุกคน อันนี้ก็คือเราตายเราก็ไม่เป็นไรแล้วนะ โอ้โห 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 เรียบร้อย ตายไปเรียบร้อยแต่ไม่เป็นไรนะเราก็ได้เงินมาถือว่าค่อนข้างเยอะเราก็ได้สิ่งมาค่อนข้างเยอะโอเคทุกคนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็ผมเนี่ยได้ทำการมาหาของแล้วก็จะได้ไปทางด้านของบล็อกนีออนเนี่ยทั้งหมดสามสิบบล็อกนั่นเองนะแล้วก็ได้ทางด้านของไอ้นี่ ธนูเอ่อ มันเรียกว่าอะไรคาถาเวทบล็อกบล็อกไอ้บล็อกนีออนธนูคาถาเวทแล้วก็ดาบโอเคนะทุกคนก็เอยโอเคนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะไปแล้วผมไปละบ๊ายบาย